สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์
เอาละครับกลับมาในช่วง Sexy Bitchy เราจะมาถามน้องกัดดาดีกว่าว่า
ครับ
เรื่องราวของการหักหลังผู้ชายมี
ค่ะ
เออ
ผู้ชายนิสัยไม่ดีอ่ะที่เข้ามาในชีวิตเยอะหรือว่าน้อยขนาดไหน
ส่วนมากก็เจอแต่ไม่ดีนะคะ
เหรอ
ใช่แบบว่าคุยกับเราอยู่ก็แอบไปมีคนนั้นคนนี้คือแบบจนมันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วอะ
อืม
เป็นผู้ชายแบบพี่ฮิมมาสิอย่างเงี้ย
ครับผมนี่เลวครับผมเลว
เออ <laughs>
ผมอะไรเลว
มีแฟ
บอกพี่หน่อย
นมากี่คนแล้วครับ
เออ ประมาณ4 คนค่ะ
4 คน
เออ
คบนานที่สุดในชีวิตเนี่ยกี่ปี
ประมาณ3 ปีค่ะ
โอ้ถือว่าไม่เยอะนะ
อ๋อ
หรอ
ก็พอดีพอดีพอดีหมดอายุพอดี เลิกกันทำไม
เลิกกันเพราะว่าหนูไปมีคนอื่นอะไรเงี้ย
อ้าว
อ้าว
อีนี่
<laughs>
อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้หญิงต้อง ปลีกตัวไปมีคนอื่น
เออ
ก็คือว่าหนูเอาง่ายๆเลยนะตรงๆเลยหนูเจอผู้ชายที่แบบรวยกว่าแล้วก็เขา support เราอะไรอย่างเงี้ยให้เราอยู่เฉยๆให้เงินเดือนใช้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบเออ
อ๋อ
ก็ไปดีกว่า
<laughs> ใช
ไอ้เงินเดือนที่บอกว่ารวยกว่าแล้วให้ตังค์ใช้เนี่ย
่ ใช่
ต้องให้หนูประมาณกี่บาท
ประมาณ6 หลักอะค่ะ
100,000เหรอ
ใช่100,000
ต่อเดือน
ต่อเดือน
ใช่ค่ะ
แล้วหนูจะไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำค่ะ
แล้วหนูจะไปมีคนอื่นไหม
ก็นี่ไงก็เลยเลิกไงก็เลยไปมีคนอื่นต่อคนที่สองมาให้110,000
เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไอ้100,000เนี่ยก็ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าตัวเองจะไม่ไป
ไม่ 100,000นี่คือเลิกเพื่อที่มาคบกับคน100,000แต่คนที่เลิกไปอะคือเขาไม่ได้ให้อะไร
ครบ
ไม่ได้ให้
เลย
อ่า
มันอยู่แล้วมันไม่มีอนาคต
ใช่ ไม่มีอนาคตค่ะ
เพราะว่าอ๋อเขายังสร้างเนื้อสร้างตัว
ไม่
ใช
อยู่ไง
ก็นี่ไงส่มมติว่าเราเป็นแฟนกับฮิมไม่ได้ให้เลย
เออ
เสร็จแล้ววันหนึ่งมาเจอพี่
ครับผม
ใช่
อย่าไปกัดก้อนเกลือกิน
เออ
กับไอ้ด่างนี่เลย
เออ
อยู่พี่ไปเดี๋ยวพี่ผ่อนรถผ่อนคอนโดให้ตังค์ใช้ 100,000แต่ว่าหนูจะแอบพี่ไปมีกิ๊กไหมอ่ะ
อืม อืม ไม่หรอกพี่ก็คือเหมือนกับทั้งรักทั้งเขามีบุญคุณเขาให้เราขนาดนี้ดูแลเราขนาดนี้เขาให้ขนาดนี้ก็ไม่น่าจะไปมีใครแล้วอะเนาะ
แล้วถ้าพี่แอบไปมี
เนาะ
เออไม่เป็นไร
คนอื่นหรือ ไม่เป็นไรเหรอ
ขอให้พี่ยัง
ถ้ารู้ก็เลิกไง
อ๋อถ้ารู้เลิกแต่ถ้าแอบไม่
อ๋อ
เลิก
เป็นไร
ไม่เป็นไรก็อยากให้รู้ไงถ้าเห็นก็ต้องแก้ตัวว่าน้องอะไรเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ
ทั้งที่รู้ก็ยอมเจ็บอย่างนี้เหรอ
ก็จะแกล้งเชื่อ ก็บอกว่าตีมึนไง
โอ
ตีหมื่นตีหมื่น อ้ยู่บ้านผ่านมามีคน offer มาให้
ค่ะ
เลิกกับเขาทำไมคนให้100,000
เขาก็ดีกับเราไปเลิกกับเขาทำไม
อ๋อ ก็เขามีคนอื่นนะคะพี่
อ๋อจับได้
จับได้
จับได้
ไม่ซื่อสัตย์
จับแล้วจับได้แล้วยังไม่ยอมรับอีกนะ
อ๋อวิธีการจับผิดผู้ชายนี่จับยังไงครับ
จับได้ยังไง
Facebook เนี่ยเป็นอะไรที่จับง่ายมากเลยอะ Facebook
คือหนู แล้วหนูเข้าไปดูเฟซเขาได้ไง
อ้าวพี่บาง status อะมันไม่ได้หมายถึงเราอะแล้วมันหมายถึงใครอะใช่ปะเราก็ต้องสืบว่าแบบใครวะแล้วเราก็ต้องไปแบบไล่ดูเพื่อนทีละคน
เหมือนวันนี้กินข้าวเย็นอยู่กับเรา
เออ
status แม่งขึ้น เหงาเหมือนกินข้าวคนเดียว
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เอา
status เขาจะชอบแบบว่าสร้างกระแสอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาแบบว่าตัวคนเดียวเป็นชายโสดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
เราดูผู้ชายดูไม่ยากหรอก
แล้วเขาเป็นใครแล้วเขาอยู่ในวงการใช่ไหม
วงการอะไรคะ
ไม่อยู่ว่าอยู่ในเป็นคนในวงการไหม
อยู่ในวงการป่ะ
เปล่าค่ะ
เปล่าเหรอโอเค
แต่ก็วงการธุรกิจก็ดังอยู่นะพี่
อยู่ใน
อ๋อ
อ๋อพระเครื่องนะ ครับผม
หรือว่าวันนี้เดินช้อปปิ้งกับน้องดาอยู่ที่พารากอน
ครับผม
ค่ะ
อยู่ดีๆก็ลง status
ค่ะ
ฝนที่ตกทางนั้นหนาวถึงคนทางนี้
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
มึงอะไรของมึง
<laughs> มันมีจริงๆแบบเนี้ย
มีใช่ไหม
เออ
แล้วไงอ่ะ
เหมือนเป็น status ที่ไม่ได้บอกเราแต่บอกใครแม่งก็ไม่รู้
ใช่ แล้วพอเราถามเขาบอกว่าอะไรรู้ปะก็หมายถึงตัวเองไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็งงเอ้าอะไรวะ
หมายถึงตัวเอง
หมายถึงแบบหมายถึงที่รัก
หมายถึง
ก็หมาย
อะไร
หนู
ถึงตัวเองอ่ะนั่งฝั่งนู้นน่ะตัวเองเหงาไหมเราหนาวอยากให้ตัวเองคิดถึง
อย่างเงี้ยเออ เอ อ หรือไม่ก็เนี่ยที่เขาขึ้นอย่างเงี้ยเพราะเขางอนตัวเองอยู่ตัวเองไม่จับมือเขาเลยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยขึ้น status ว่าเขาเหงาอะไรอย่างเงี้ย
มันแถไปเรื่อย
มันแถแบบแถจนแบบโอ้โห
เออ แล้วในที่สุดจับได้
จับได้
จับได้ได้ไง
<laughs> เฮ้ยแต่มีแบบว่าโทรไปหาผู้หญิงเลยนะผู้หญิงยังไม่ยอมรับเลยพี่คิดดูดิ
เดี๋ยวนะจับ
แล้ว ก่อนจะไปถึงผู้หญิงอะเราจับได้ได้ไง
ไป มีเบอร์น้องผู้หญิงคนนั้นได้ไง
เออ
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนหนูเหรอ
อืม
อะไร
แรงปะล่ะ
อ๋อหมายถึงว่า
ไม่แรงหรอก ปกติ
ในระหว่างที่พี่คบกับเรา
อ่า
เราไปเที่ยวกันสองคนเราก็ชวนเพื่อนมา
อ่า เออ อ่า
แล้วพี่ก็ แอบไปขอเบอร์เพื่อนหนูมา
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะให้ 100,000 เหมือนกัน
เดี๋ยวพี่ให้ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวพี่จะแบบว่าให้เรามาเป็นพริตตี้ที่บูธพี่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้งานให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋
ระหว่างนั้น
ใช้
อ
เพื่อนก็รู้ว่าคบ
งานมาบังหน้า
ใช่สมภารกินไก่วัดหรือเปล่า
อ๋อพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วไอ้คนนั้นคือใครพี่รู้แล้ว
ประมาณเนี้ยแหละ ใครอะ
1 2 3บอกชื่อได้เลยครับ
ครับผมเชิญ
ไม่คุณรู้แล้วคุณบอก
ไม่ ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
อ๋อ
น้องเล่น
อ๋อเหรอ
แต่พริตตี้คนนั้นนะพี่รู้จัก
และในชีวิตเกิดมาเนี่ย
จริงเหรอ
เคยถูกผู้ชายหลอกไหม
หลอกอะไรอะพี่
เอาหลอกฟันก่อนแล้วกัน
ถ้าหลอกฟันหนูก็เต็มใจหมดนะเต็มใจตั้งแต่ไปให้เขาฟันแล้วอะ
อ๋อ
อ๋อ
หลอกฟันคือยังไงอะเช่นแบบฟันเสร็จแล้วก็ทิ้งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่หายไปติดต่อไม่ได้ถือว่าทุเรศไหม
เออ
ผมอยากรู้มานานแล้ว สมมติว่าพี่หลอกเรา พี่ทำกับเราไป
อืม อืม
วันรุ่งขึ้นตัวเองโทรมาแล้วพี่ก็ไม่รับสายพี่ทุเรศไหม
ทุเรศดีแต่ไม่เคยเจอนะ
แต่พี่ควรจะรับสาย
ใช่ใช่
คุณผู้ชมต้องรับสายนะครับในระหว่างที่คุณผู้ชมได้
แล้วรับเพื่ออะไรรับเพื่ออะไร
รับแล้วก็โอเคเขานอนอยู่เงี้ยเขาคุยตามปกติ
เออ อ่า
แล้วก็ค่อยๆเฟด
แล้วเดี๋ยวคุยกันนะเดี๋ยวคุยกันแล้วก็เฟดออกไป
ค่อยๆเฟดจะดูดีกว่า
อ่าก็เจอแต่แบบเนี้ยแต่ส่วนมากหนูไม่ใช่
แบบ
<laughs> หนูไม่เคยเจอแบบนี้แต่เคยเจอแบบว่ากรณีที่แบบหนูเป็นคนทิ้งเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่รับสายเขา
อืม ใช่เพราะแบบมันแบบมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ <laughs> มัน
อะไรที่มันไม่ใช่
ไม่ถึงมันไม่มันอ่ะก็เลยแบบอะไรวะ คุยคุยกันมาเหมือนจะแซบอะแต่แม่งไม่แซบกูทำไงดีวะก็เลยแบบไม่รับสายไม่ตอบไลน์อะไรเงี้ยค่อยๆห่างแต่ไม่เคยเจอผู้ชายที่แบบว่าไอ้นี่นะ
แปลว่าความแซ่บนี่เป็นส่วนสำคัญสำหรับชีวิตในโลก
จริง ใช
แซบ่นี่คือท่าต้องเยอะไหมท่าต้องเยอะไหม
ต้องอึดต้องแบบว่าโอ้โหต้องนานต้องแบบ
ต้องนาน
พูดไม่ถูกอะ
ต้องระเบิดระเบ้อ
แล้วท่าต้องเยอะไหมแบบเยอะไหมหลายท่าไหม
ต้องให้
ถ้าไม่ต้องเยอะก็ได้แต่ต้องแบบ
หลาย
ร้องขอชีวิต
ใช่ประมาณนั้นแหละ
พอแล้ว
เอออย่างนั้นอ่ะ
เขาเจ็บมากแล้วเขาไม่ไหวแล้ว
เวลา เขากลับบ้านก่อนนะ
<laughs> ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ
อ๋อชอบแบบนั้น
้
ชอบซาดิสอ่ะ อืมโอ้ย โอ้ยโอ๊ย
ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้
ไอ้นี่จากฆ่าน้องเหรอครับ
เหมือนเก็บกดเลยอ่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นนั่นเอง
อ๋อต้องซาดิสนิดนิด
เคยมีผู้ชายมาหลอกเงินไหมครับ
ใช่ค่ะ มันไม่มีให้หลอกอะดิ
อ๋อไม่มี
มีแต่แบบว่าเราช่วยเขามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยยังไงช่วยยังไง
แบบว่าเออ ประมาณว่าเงินเขาหมุนไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เขายืมก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้อง
เหรอ แล้วได้คืนไหม
เหมือนกับ ไม่
ไม่ได้ด้วย นั่นแหละโดนหลอกเงิน
เออ
ครับ
เขาหมุนไม่ทันนี่คือเขาประกอบอาชีพอะไรทำไมเขาต้องหมุนเงินด้วย
น่าจะ ไม่รู้ว่าเขาก็ทำแบบตามเป็นพนักงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่คือเขาอาจจะไปติดบอลติดแทงบอลแทงนั่นนี่
ในวินาทีที่ผู้ชายเนี่ยมายืมตังค์เนี่ยเขาพูดอะไรกับเราบ้าง
ก็แบบว่า
เหตุผลอยากรู้
หมายถึงแบบขอยืมเงินหน่อยแบบว่าหมุนไม่ทันจริงๆตังค์ยังไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อคืนเพิ่งเสียบอลไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือข้องเกี่ยวกับการพนัน
<laughs> อืมใช่ใช่
บอกแล้วให้เล่นลิเวอร์พูล
เออ
เรียบร้อย
เฮ้ยแต่เขาเล่นแต่เขาอยู่แต่เขาชอบแมนยูจริงๆนะ
เรียบร้อย
อยู่ลิเวอร์พูลมีแต่เสีย การพนันไม่เป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ควรเล่นนะครับเชียร์สนุกๆก็พอ
ค่ะใช่แล้ว ใช่
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองและ
แล้วผ่านไอ้นี่ถึงไหนละ
ก็เรื่องการพนันไง
อ่า
และทุกวันนี้ขยาดไหมผู้ชายที่เล่นการพนัน
ขยะมันไม่ดีหรอกจริงคือแบบว่ามันทำให้ผู้หญิงมองเขาไม่ดีด้วยแบบว่าเฮ้ยมึงยังมายืมเงินกูแล้วแบบอนาคตแบบ
อ๋อ
จะดูแลเราได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ทำให้ผู้หญิงนินทาเปล่า
ยาก
เล่าให้เพื่อนฟังไหมเวลา ผู้ชายมายืมเงินแชร์ให้เพื่อนฟังเฮ้ย เด็กกูแม่งมายืมตังค์เลยว่ะ
ๆเล่าไม่ได้หรอกเดี๋ยวเพื่อนสมน้ำหน้าไงประมาณว่ามึงไปให้เขายืมทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเก็บเงียบไว้คนเดียว
ใช่เก็บเออใช่ต้องเป็นความลับ
อึดอัด
ไม่ได้อยากแชร์เรื่องราวให้กับเพื่อนฟังหรอว่าผู้ชายคนนี้ไม่ดี
ไม่ ไม่เลยไม่อยากบอกใครเลยเนี่ย
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้คืน
พูดไปเลย
อยากเลย
ไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะพี่รู้แล้วชื่ออะไรประกาศเลยไหม
1 2 3พิมพ์
เพชรจ้า
พี่นี่มีแต่ให้
<laughs> ให้โต๊ะ
ให้แล้วให้อีก
เขายืมไปซื้อเบียร์หรือเปล่า
ผมนี่มีแต่ให้ผมนี่มีแต่ให้
ครับผมนะฮะ
ไม่ ชอบรับผมชอบลุก
โอ้ งั้นลุกเลยไหมครับ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ครับผมนะฮะอ่ะแล้วพอผ่านจากผู้ชายคนที่จับได้แล้วมีคน
เออ
ค่ะ
ต่อมาไหม
ไม่มีแล้วนะคะก็คือเข็ดแล้วค่ะไม่ให้ใครยืมแล้ว
คนไม่คนนั้นอ่ะไอคนที่ให้เราเดือนละแสนอ่ะเลิกกันพอเลิกกันปุ๊บเราต้องออกจากคอนโดเขาไหมที่เขาซื้อให้อ่ะ
หมายถึงอะไร อ๋อ เขาไม่ไล่หนูนะเขาคือแบบเขาให้อยู่ต่อคือเอาง่ายๆคือหนูหักดิบเลยอะก็คือออกมาจากคอนโดเลย
อ่า
ก็คือทุกอย่างจบแค่นั้นแต่เขาก็ยังยื้อเราไว้เขาก็ยังอะไรอย่างเงี้ยอยู่ทั้งๆที่เขาก็มีผู้หญิงคนใหม่แล้วนะ
แล้วณปัจจุบันน่ะยังคุยกันอยู่ไหม
เออ ไม่คุยเขาพยายามติดต่อหนูนะแต่หนูก็บล็อกทุกทาง
คนนี้ใช่ไหมที่เพิ่งเลิก
ใช่
อ๋อ
อ๋อคือแปลว่าตอนนี้โสด
เพิ่งสดสดแผลสด
โสด โสดค่ะ
นานไหมนานไหมนานยัง
ร้อง
ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ
โอ
อ๋อเดือนเดียวเอ้ง
ไม่ต้องร้องไห้นะ
ทำเลยทำเลยเต็มที่เลย ผมปล่อยวางแล้ว
ครับผมนะฮะปล่อยวางเรื่องทางนี้เลยนะฮะ
อืม
อย่าตัดหลังกล้องนะฮะอย่าหลังกล้องนะครับ
ไม่ใช่ทางนี้ ให้ทางคุณก่อน
อ๋อ
อ๋อ
พอทางผมเสร็จเรียบร้อย
ทางผมบ้าง
ครับผม
ผมยืนรออยู่เนี่ย
โอ้อ่ะก็เลยเลิกไปแล้วเรียบร้อย
อ่า
ค่ะ
ผู้ชายคนต่อไปที่จะคบจำเป็นไหมต้องรวย แบบนี้
ไม่เอาแล้วอะหนูคิดว่าหนูหาตังค์เองดีกว่าค่ะ
อ่า
ถือว่าเป็นบทเรียนละกันตอนแรกคิดว่าเออมีตังค์แล้วเราจะมีความสุขแต่มันไม่ใช่เสมอไป
และถ้าเกิดวันหนึ่งเราไปคบผู้ชายคนหนึ่งและอยู่ดีเขามาเอ่ยปากว่าเขาหมุนเงินไม่ทันอีก
เราจะให้ไหม
เราจะรู้สึกยังไง
เราก็บอกเราก็ไม่มีไม่ให้แล้วพี่ยังไงก็ไม่ให้ถ้าไม่ใช่
ไม่ให้แล้วนะ
ถ้าไม่ใช่แบบว่าพ่อแม่
แล้วเลิกไหมถ้าเขากล้าเอ่ยปากขอ
ครั้งแรกไม่เลิกหรอกแต่ถ้ามีเรื่อยๆก็เลิกรู้ว่าไม่มีจะขออยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย เลิก
แต่เป็นการแนะนำ
นิสัยดุเหมือนกันนะเนี่ย
ผมเป็นการแนะนำนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงเนี่ยคบแฟนคบไม่ได้ไม่นานนะ แล้วผู้ชายขอยืมเงิน
ครับ
ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นลางที่แย่
ใช่
เลิกไปตั้งแต่วันนี้เลยนะครับอ่ะตอนนี้เราพักกันแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราไป
จริง อืม
hang out ด้านนอกกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวกลับมากับรายการ
ดูสวีท
เพราะว่ายัง fresh อยู่
อ๋อ
ก่อนนอน เพราะว่าเหนื่อยแล้วจะได้หลับได้สบายค่ะ
สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์